เดี๋ยวดูมีลูกค่อยติดมั้งเปล่าไม่รู้
มันออกหน้าไหนครับเนี่ย
เพิ่งหมดมาสักสองเดือนมาได้เนี่ย
ออกหน้าหนาว
มัน แล้วหน้านี้มันก็จะตายแล้วปีหน้ามันก็จะมีใหม่ๆมีอีกครั้งหนึ่ง
ออกทุกช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ช่วงช่วงช่วงหน้าฝนเนี่ยจะออกแล้ว มันไม่มีลูกให้เห็นเดียว มีต้นไหนว่าง
วุ้นไก่
มะม่วง
มีฟ้าทะลายโจร
ว่าทลายโจรก็เยอะก็มาเอากันเยอะ
โอ้สวนเยอะโอ้ย
ผักหวาน
เฮ้ยลูกเยอะว่ะ
อ๋อมันเลื้อย
มันเลื้อยเป็นเขาเลื้อย
ลูกอันนี้เสาวรสใช่ไหม
ใช่
เรารอด
อ๋อสวนเนาะ
เนี่ยเถามันก็ไปเรื่อยนะ
อืม แก้วมังกรก็มี
เออน้ำอะไร
ที่มันเต็มไปหมดไม่มีไม่มีที่ปลูกที่มันแค่งาน เด็กๆหมู่บ้าน
แล้วพื้นที่อย่างนี้ใช้อะไรผลิตผลิตได้ไหมไหมครับ
ไอ้นี่ก็ขายดีนะที่จริงนะ ไม่มีขาย
อยากกลัวชากังลาว
โฆษณา
อืม
แต่ถ้าของแท้มันอร่อยนะ
อ๋อเนื้อหนุบหนุบ
อ่าแต่ถ้าเป็นไอ้พวกผสมวุ้นน้ำวุ้นน้ำอะไรพวกนี้ไม่อร่อยมันแข็งก็ได้มันไม่นิ่ม แต่มันขายเนี่ยไม่ขายเมืองทองมันก็ขายดีนะในเมืองทอง ที่เมืองทอง นี่หยุดไปสองงวดสองปีไม่ไปเมืองทองสองปีนะเข้าปีที่สองนะ ขายเมืองทองขายดี แต่เหนื่อยค่าใช้จ่ายมันเยอะกัน
น้ำ น้ำน้ำที่หวานหวานของธรรมชาตินี่มันกินแล้วอ้วนไหมครับ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าบอกน้ำหวานหวานน้ำอ้อยน้ำหวาน
เออ
<laughs> อ้วน มันก็เยอะ
ขนมเฉาก๊วยเงี้ยลำไยแบบเนี้ย
น่า
ลำไยเออลำไยก็ไม่ดีนะมันหวานจัดไปนะ
แต่ง อ๋อหนูก็ว่าหวานจัง
อืม น้ำตาลฟรุกโตสเยอะ
ตัวนั่นแหละ ก็แบบกินไม่อ้วนไม่ให้กินอะไรมะพร้าว
อ้าว
มะพร้าวมะพร้าวก็หวานนะ
กะทิ
ไม่ใช่
<laughs> มะพร้าวก็หวาน
กะทิ พวกไขมันเยอะนะ แต่ว่าถ้าเรากินรุ่นนี้ไม่เป็นไรเราเราออกกำลังกายไม่เป็นไร
แต่เขาชอบกินน้ำฝรั่งกัน อืมครับ
อ่า
น้ำฝรั่งก็ดี ฝรั่งกล้วยหอมพวกนี้นะ เป็นพวกออกกำลังกายดี
เปรี้ยวๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยหวานมาก
แต่ก่อนผมกิน น้ำพวกนี้น้ำผลไม้นี่แหละดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องมากินในน้ำเป๊ปซี่โค้กอะไรที่ก็นั่นนั่นอ่ะไม่ต้องดีกว่าไปกิน
หนูก็ไม่กินละ <laughs> ยังก็ยังหุ่นอย่างนี้
วันเดียว วันเดียวน้ำหนักขึ้นเลยครับ
<laughs> ขนาดไม่กินยังหุ่นขนาดนี้
พวกน้ำตาลเยอะและอย่างไอ้พวก ไอ้พวกขนมก๊อบแก๊บในพวกบิ๊กซีพวกอะไรพวกนี้นะ
อ่าครับ
พวกเซเว่นอะไรโอ้โหนั่นอ่ะ ดู